สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถที่หน้าตาแบบแปลกๆแปลกแบบที่สุดอะคือออกแบบได้แบบหลุดโลกมากอะ คือเท่าที่ผมยกมานะจะมีประมาณ 4 ยี่ห้อแล้วก็ 4 รุ่นนะครับที่ผมยกมานะ จะมาทำการเล่าในคลิปนี้นะครับแล้วก็ตัดสินว่าคันไหนสวยคันไหนไม่สวยคันไหนรับได้คันไหนรับไม่ได้นะครับ ก็จะมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลย โอเคมาดูคันที่1ฮะคันนี้อีกแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้ประมาณ3คลิปได้นะคันเนี้ยติดต่อกันเลยนะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการออกแบบของหน้าตาไอ้คันนี้คันแรกก่อนเลยนะครับเนี่ย คันนี้นะครับอย่างที่บอกหลายคนน่าจะรู้ชื่อและเป็น Polasun Century นะ ไอ้คันนี้เนี่ยเคยมาในประเทศไทยครั้งหนึ่งนะโดยตัวแทนจำหน่ายเจ้าหนึ่งนะครับผมก็เคยเข้ามาราคาที่เริ่มต้นที่ขายเนี่ยในช่วงเปิดตัวนะ ในช่วงปี 2009 เนี่ยออกมาราคาแค่ 600,000 บาทได้ ในช่วงนั้นนะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยคือมันยังไม่โดนใจคนไทยมากพอไง มันก็เลยประมาณนี้คือหน้าตาของมันอะคือยังแบบ มันออกแบบกันยังไงอะคือดีไซน์เนี่ยคือบอกเลยนะเป็น Toyota Hiace อะแต่ว่าหน้าตาของมันอะมันไม่ลงตัวเอาเสียเลยคือเหมือนเอารถตู้ Toyota มาทำการแปลงด้านหน้า มาแปลงอะ พอทำการแปลงปุ๊บเนี่ยมันดูแบบขัดๆไม่ค่อยลงตัวเอาจริงๆนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูคือมันยื่นๆคือมันแบบมันแปลกๆยังไงไม่รู้ว่าคือดีไซน์ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะเอาจริงๆนะ มันดูแบบขาดๆเกินๆนะครับ แล้วหลังคาสูงด้วยคือแบบมันยิ่งไม่ค่อยลงตัวเข้าไปใหญ่อ่ะคิดดูอ่ะพลสันนะ แล้วเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือไอชื่อรุ่นน่ะรุ่นรถคือแม่งโคตรยาวส่วนมากนะปกติของยี่ห้อของจีนน่ะ รุ่นน่ะคือจะยาวมากเลยแต่มาดูภายในเนี่ยภายในผมว่าก็พอได้นะคือการออกแบบก็มันก็เป็นรถตู้อ่ะคือมันก็ basic ทุกอย่างนะ เบาะก็หมุนได้คอนโซลหน้าเนี่ย ดูจากการออกแบบผมว่ามันก็พอรับได้นะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มาดูคันต่อไปนะครับคันนี้จะเป็นค่ายไทยของเราก็คือไทยรุ่งยูเนียนคาร์นะรุ่นที่ผมยกมาพูดถึงก็คือ TR Transformer นะครับผม โดยโฉมนี้เนี่ยจริงๆอ่ะก่อนอื่นเท้าความก่อนว่าผมคนหนึ่งก็สนับสนุนให้ใช้ของไทยนะ สนับสนุนในแบรนด์ไทยมากนะครับแต่ว่า ในเคสเนี้ยผมว่าการออกแบบอะทำให้ผมไม่ชอบหลายจุดเลย เนี่ยจริงๆนะปกติผมชอบไทยรุ่งนะผมชอบค่ายนี้มากมากเป็นพิเศษแต่ว่าพอถึงรุ่นเนี้ยคือผมจะต้อง ตัดใจไม่ชอบมันนะครับคือการออกแบบอะด้านหน้าคือมันดูขาดขาดเกินเกินไฟหน้าก็เล็กเกิน แล้วก็กระจกมองข้างคือมัน ดีไซน์ก็ไม่ค่อยลงตัวกับตัวถังรถเลยนะเอาจริงๆนะแต่ว่ายางอะไหล่คือก็พอรับได้นะไฟท้ายก็พอรับได้ด้านท้ายเนี่ยคือผมพอรับได้อยู่นะมันก็โอเคแต่ด้านหน้าเนี่ยคือแบบว่ามันจะดูแบบ ขาดขาดเกินๆยังไงไม่รู้อะ เมื่อก้าวมาดูภายในนะครับภายในเนี่ยมันคุ้นตามากๆเลยก็คือเป็นของ Toyota Revo นั่นเองพวงมาลัยกุญแจแล้วก็จอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นโลโก้ Toyota หมดเลยนะ ทั้งช่วงล่างเครื่องก็เป็นของ Toyota นะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยผมว่ามันสวนทางกับภายนอกมากๆนะเป็นไปได้ว่าโฉมใหม่เนี่ยผมอยากให้เขาเอาภายในของ Hilux Champ มาใส่มากเลยนะ ถ้าตัดของ Revo ไปแล้วก็ใส่ของ Hilux Champ นี่เอาจริงๆนะคือใส่ของ Hilux Champ คือมันจะดูลงตัวมากเลยนะในสายตาผมอะคือมันใช่เลยอะ มาดูโฉมนี้กันครับคันนี้เป็นโฉมก่อนตัวที่2นะก็คือโฉมแรกเลยเป็น Transformer นะ ตัวนี้การออกแบบมันจะให้ดูแบบ Hummer แล้วก็ Land Rover มากขึ้นนะ แต่ว่าก็ขายอยู่แค่ไม่กี่คันเอาจริงๆนะแต่มันสวยกว่าโฉมปัจจุบันมากๆนะครับ แต่พอมีการปรับโฉมปุ๊บเนี่ยให้นักออกแบบชาวอังกฤษไปออกแบบเนี่ย มันกลับไม่ค่อยสวยเท่าตัวนี้มากเลยภายในก็เป็นของ Toyota Vigo โฉมแชมป์นะครับผมตอนนั้นนะ ใครที่ว่า TR Transformer ออกแบบแปลกกว่าแล้วมาดูคันต่อไปครับแม่งแปลกกว่านี้อีกจะบอกให้ นี่คือคันต่อไปครับคันต่อไปคือการออกแบบแม่งสุดกว่าคันก่อนๆมากๆคันนี้นะครับจะเป็น Fiat Multipla มันน่าจะอ่านแบบนี้นะ Fiat Multipla นะครับผม การออกแบบด้านหน้าเนี่ยผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดดีวะคือแม่ง การออกแบบอ่ะ อันนี้คือไม่ได้บูลลี่หรือดูถูกนะแต่ว่าการออกแบบอ่ะคือมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ คือแม่งการออกแบบของรุ่นเนี้ยคือไฟหน้าไฟเลี้ยวคือการจัดมุมอ่ะ มันไม่ค่อยสมส่วนด้านหลังคือมันก็พอรับได้แต่ด้านหน้าของมันอ่ะ ดูการออกแบบคือถ้าจอดในห้างหรือที่ไหนคือคนมองแน่นอนอ่ะนะครับ เผลอๆจะมีคนขำด้วยภายนอกที่ว่าปวดหัวแล้วภายในยิ่งน่าปวดหัวเข้าไปใหญ่ภายในคืออะไรก็ไม่รู้เลยคือแบบการจัดวางคือมันดู เหมือนไม่ได้ออกแบบก่อนจัดวางจริงๆอ่ะโอ้ ปวดหัวเลยนะครับภายในของมันนะคือเหมือนไม่ได้วางแผนกันไว้อ่ะแล้วก็มาทำการผลิตอ่ะคือแบบมันใช่เลยอ่ะจริงๆอ่ะ มาดูโฉมสองกันบ้างครับโฉมสองอันเนี้ยคือหน้าตาที่หลายคนเขารับได้กันแต่ว่าแม่งไม่ได้อยู่กันในตัวแรกไง คนที่ซื้อโฉมนี้ไปนะครับผมจะบอกครับว่ามันเป็นดีไซน์ที่ลงตัวที่สุดเท่าที่เคยมองมานะครับ แต่ว่าคนที่ซื้อโฉมแรกไปอ่ะมีเคืองนะครับว่า สัตว์เอ้ยทำไมโฉมที่สองหน้าตามันสวยกว่าโฉมที่กูใช้วะทำไมโฉมที่กูใช้ทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้ทำไม มีคนมองไอ้ มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้จะเป็น Mitsubishi i-MiEV นะครับ คันนี้ถือว่าการออกแบบเนี่ยจะดูล้ำสมัยมากๆ แต่ว่าขายในช่วงปีประมาณ 2013 ได้นะครับโฉมนี้นะ คันนี้ดีไซน์จะมีความเป็นทาทานาโนผสมกับสมาร์ท คุณผู้ชมรู้จักรถสมาร์ทไหมครับ จะเป็นรถที่เป็นขนาดเล็กมาก มี 2 ประตูนะในเครือของ Mercedes-Benz แต่คันนี้จะมาทำเป็น 4 ประตู จะมีความเป็นมิตซูนะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่มันยุติการผลิตในประเทศของเขาไปแล้ว คราวนี้นะฮะจะถึงการตัดสิน โดยการตัดสินครั้งนี้จะนำ2รุ่นที่เป็นออกแบบดีกับ 2 รุ่นที่ออกแบบได้ไม่โดนนะครับออกมานะ โอเค มาดูคันแรกนะฮะจะเป็น Polasun Century นะครับ คะแนนเนี่ยที่ผมให้นะ ให้ประมาณ 7.5 เต็ม 10 พอ คันที่2นะฮะจะเป็น Fiat Multipla เอาเป็นว่า 7.3 เต็ม 10 แล้วกัน อันนี้คือฝ่ายออกแบบไม่โดนนะ มาดูที่ฝ่ายออกแบบโดนบ้างก็คือ 10 เต็ม 10 ครับ Mitsubishi i-MiEV 7 เต็ม 10 ครับ TR Transformer 2 อ่ะ ให้ละกัน ส่วนของ Polasun เนี่ย ด้านหน้าคือมันยื่น มันดูแบบแปลกๆไง ดีไซน์มันก็เลยไม่เข้ากับตัวถังรถอะต่อไปนะฮะ Fiat Multipla ด้านหน้าคือมันดูแบบประหลาดมาก มาดูฝ่ายขวากันบ้างนะฮะ Mitsubishi i-MiEV เนี่ย ด้านหน้าคือรวมๆคือมันดูลงตัวนะครับล้ำสมัยนะ ส่วน TR Transformer 2 เนี่ย ให้7เต็ม 10 ก็เพราะว่าดีไซน์บางส่วนยังไม่ค่อยโอเค แต่คนน่ะก็ยังสนใจเยอะโดยเฉพาะแบบสายลุยอ่ะ คือดีไซน์มันดูแปลกตาดีนะครับสำหรับ Transformer 2 เนี่ย แต่ว่าบางส่วนก็ต้องแก้ใหม่นะครับในการ minor ผมว่าอาจจะต้องแก้ใหม่เพิ่มเลย โอเค คลิปก็มีประมาณนี้นะ เป็นการตัดสินแล้วกันนะครับว่าในสายตาของท่านผู้ชมเนี่ยว่าคันไหนสวยหรือไม่สวยนะครับนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปว่าชอบคันไหนหรือไม่ชอบคันไหนนะ โอเค คลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้ ข้อมูลอาจจะไม่ได้ให้เยอะกันมากเท่าไหร่นะสำหรับ EP นี้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ฮะตอนวิ่งคือแบบว่า แปลกโคตรคันนี้โอ้โห